สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาติดตามณดานะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าของประเทศไทยนะคะ แต่สำหรับเมืองนอกก็เป็นกลางคืนนะคะ พี่น้อง เราอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นเวลาตอนเช้านะคะ พี่น้อง วันนี้ณดาก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องอะไรแบบนี้ก็อย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยวณดาก็ไปถึงโรงแรมแล้วอะไรณดาถ้ามี Wi-Fi หรือว่ามีอินเทอร์เน็ตดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะณดาก็จะได้ตอบคอมเมนต์นะคะ พี่น้องณดาก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะ ตอนสายๆเนี่ยค่ะ ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้ณดาก็จะต่อเครื่องไปที่ประเทศดูไบนะคะ ไปดูไบแล้วก็ต่อเครื่องไปอีกเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องทั้งหมดก็ไม่ประมาณ 13 หรือ 14 ชั่วโมงนะคะพี่น้องกว่าจะถึงประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะว่ามันไกลค่ะ ถ้าบินตรงเลยเราไม่พักเลยนี่ก็ประมาณกับ 13 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะ พี่น้องบินตรงนะคะ บินตรงเลยคือว่าเราไม่แวะพักเครื่องอะไรแบบนี้ค่ะ จากสุวรรณภูมิไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ประมาณ12 ชั่วโมงกับ 13 อะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องเผื่อเครื่อง delay อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ณดาก็เลยทำคลิปมาคุยกับพี่น้องนะคะว่าบางทีณดาอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ่าเด้อเพราะว่าณดาต้องเดินทางนะคะ ถ้าว่าถึงที่หมายแล้วณดาก็จะมาตอบคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ จะไปดูคลิปอะไรแบบนี้ให้พี่น้องทุกๆท่านนะคะในช่องแดงนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ เนี่ยณดาก็เดี๋ยวก็จะไปที่บขส.ก็จะนั่งรถตู้นะคะ พี่น้องไปรถตู้นะคะ ไปรถตู้แล้วก็จะไปลงแถวลงสุวรรณภูมินะคะ เพราะว่าแฟนณดาแกจองโรงแรมให้แถวสุวรรณภูมินะคะ พี่น้องเพื่อจะไม่ได้ยุ่งยากกับการที่เราจะไปที่สนามบินสุวรรณภูมิหัวรุ่งนะคะ พี่น้องเพราะว่าเครื่องบินมันออก9 โมงเช้านะคะ9 โมง 5 นาทีอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ก็เลยทำคลิปมาบอกพี่น้องนะคะ วันนี้ก็อากาศดีอยู่นะคะที่สระแก้วค่ะ เพราะว่าฝนตกแรงมากค่ะ ฝนตกติดกันมา2 วันนะคะ พี่น้อง แต่วันนี้ไม่ตกนะคะ วันนี้ก็ถ้าไม่ตกอีกสักวัน2 วันก็ร้อนนะคะ พี่น้อง ณดาก็จะมาพูดเรื่องโจรนะคะ โจรเข้า บ้านณดานะคะ นี่ณดาก็เป็นห่วงอยู่นะคะ พี่น้อง เพราะว่าโจรมันจ้องเราอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็กลัวนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงหัวค่ำนะคะ 2 วันที่ผ่านมานะคะ พี่น้องที่โจรเข้าบ้านณดาขโมยนะคะ ขโมยมันเข้าบ้านนะคะ พี่น้อง มันไม่ใช่โจรหรอกค่ะ เป็นขโมยค่ะ ขโมยมันจะขโมยมาขโมยรถอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ณดาก็กลับจากตลาดนะคะ ไปตลาดกับหลานอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ณดากลับถึงบ้านประมาณ6 โมง 40 กว่านาทีอะไรแบบนี้นะคะ ณดาเข้าบ้านไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ขโมย เข้าบ้านนะคะ พี่น้อง ก็ตกใจนะคะว่า อะไรแบบนี้เหมือนมันหลอนยามาหรือว่ามันอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง มันจะมาขโมยรถเครื่องค่ะ รถเครื่องรถยนต์มันเอาหมดนะคะพวกนี้พี่น้องเออเพราะว่ามันเป็นแก๊งมาเลยค่ะ มันมากันสามคน นู่นมันไปแอบอยู่บ่อสระน้ำสระว่ายน้ำหลังบ้านณดานู่นนะคะพี่น้องณดาก็ไม่เห็นไม่อะไรนะคะ ใครจะไประวังเนาะ เพิ่ง6 โมง 40 กว่านาทีนะคะ พี่น้องแถวบ้านณดานะญาติพี่น้องก็อยู่ติดกัน อยู่ติดกัน เนี่ยค่ะ บ้านอยู่ติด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 กันอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ดีนะคะที่ว่าแม่ณดาเห็นนะคะ นี่ถ้าว่าไม่เห็นน่ะ มันต้องเอารถเครื่องไปได้แน่นอนเลยค่ะ พี่น้อง มันขับแล้วนะพระเพราะว่า มันไปนี้แล้วก็ไปหลังบ้านณดาใช่ไหมไปหลังบ้าน มันมามองในบ้านณดาแล้วเพราะว่าณดาก็ล็อกรถนะคะ เพราะว่าเข้าบ้านปุ๊บณดาก็ ล็อกรถยนต์ค่ะ รถเครื่องก็ล็อกแล้ว รถยนต์ก็ล็อกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ตะเดินตะเลิดนะคะ เดินเดินตะเลิดสระว่ายน้ำไปนะคะ แล้วก็ไปขโมยรถเครื่องญาตินะคะ เพราะว่าเขาคากุญแจไว้นะคะ พี่น้องมันก็ขับเลยค่ะ มันขับออกมา ถึงที่นี้ ญาติณดาก็ขโมยขโมยขโมยอะไรแบบนี้นะคะ ถึงข้างบ้านอะไรก็ได้ยินญาติกันนะคะ ก็ออกไปลัดนะคะ เพราะมันมีถนนออกมานะคะ ออกมาจาก บ้านของญาตินะคะ พี่น้อง บ้านญาติณดานี่จะอยู่ข้างหลังไปนะคะ ทีนี้มันก็ ขับมานะคะ ขับมาข้างหน้า ญาติณดาก็ช่วยกันจับไว้อะไรไว้อะไรแบบนี้ก็แจ้งตำรวจมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านอะไรมาอะไรแบบนี้นะคะ ดีนะคะว่ามันไม่มาทำร้ายคนในบ้านนะ แล้วมันก็ขึ้นบ้านญาติด้วยนะคะ มันขึ้นไปบนบ้านเลยค่ะ พี่น้อง มันขึ้นไปบนบ้านนะคะ พี่น้องญาติณดาแกก็กลัวนะคะ เพราะว่าไอ้นั่งกำลังทำกับข้าวกันอยู่นะคะ ประมาณ6 โมงกว่าๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องระวังกันด้วยนะคะ อย่าคิดว่าโจรน่ะ มันจะเข้ารอบดึกอะไรแบบนี้ขโมยอ่ะมันจะเข้ามาขโมยตอนดึกๆอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่มาตอนดึกนะคะ มันมาตอนหัวค่ำนะคะ พี่น้องมันมาตอนหัวค่ำนะคะ ตอนที่คนไม่ระวังตัวอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องมันก็น่ากลัวนะคะ โอ้ยณดาก็กลัวค่ะพี่น้อง อันนี้ณดาก็บอกแม่แล้วนะคะว่าค่ำไม่ค่ำก็ต้องปิดประตูบ้านนะคะ เพราะว่าเราโดนแล้วอะไรแบบนี้เรารู้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ กลัวนะคะ พี่น้องกลัวมันหลอนยาหรือว่ามันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมารัดมาบีบคอเราอะไรแบบนี้มันก็กลัวนะคะ พี่น้องกลัวค่ะ กลัวนะคะ มันอันตรายอยู่ค่ะ พี่น้องของแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะค่ำลงก็ปิดบ้านปิดเรือนปิดประตูนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ คนมันก็หากินยากนะคะ ของอะไรก็แพงหมดค่ะที่บ้านเรานะคะ ของแพงค่ะ หมูกิโลนึงก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วอะค่ะ พี่น้องของมันแพง เนี่ยค่ะณดาก็มาบอกกล่าวพี่น้องนะคะ ว่าเรื่องโจรเข้าบ้านณดาเป็นยังไงบ้างณดาก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ตำรวจจับตำรวจมานะคะ จับไว้แล้วก็โทรให้ตำรวจมานะคะตำรวจก็พาไปโรงพักนะคะ ตำรวจพาไปโรงพักแล้วก็ตำรวจก็ถามนะคะซักประวัติมันนะคะว่ามีกี่คนอะไรแบบนี้นะคะนู้นนะคะ พี่น้องมันมาจาก อะไรนะบ้านหนองหมักมุ่นอะไรไปนู้นนะคะ ก็ห่างจากบ้านณดาก็ประมาณ 70-80 โลนะคะ พี่น้องมันมาได้ยังไง มันบอกว่ามันมารถปิกอัพค่ะ มันมารถปิกอัพนะคะ มาตะเวนหาขโมยรถชาวบ้านนะคะพี่น้องมันใช่เรื่องไหมนี่ณดาว่า มันทำเป็นแก๊งนะคะ พี่น้องมันมาเป็นแก๊งค่ะ มันเอารถกระบะมานะคะพี่น้องมารถกระบะ3คน ที่มันบอกตำรวจนะคะ มารถกระบะนะคะ เพื่อจะมาหาขโมยรถชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง มันต้องมาดูลาดราวไว้ 2-3 วันแล้วแหละ หรือว่ามากี่วันแล้วก็ไม่รู้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะ พี่น้องคนจ้องขโมย ไอเราเจ้าของบ้านเราก็ไม่ระวังนะคะ เราก็ไม่คิดว่าไม่มีขโมยไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ สมัยก่อนเคยมีนะคะ พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้สมัยก่อนก็เคยมี แต่มันหายไปนานแล้วที่ว่ามันไม่มีนะคะ มันจะเอารถเครื่องไปส่งเขมรไปขายต่อประเทศนู้นประเทศนี้ต่อคนนู้นคนนี้หรือว่ายังไงนี่นะคะพี่น้อง พวกนี้นะคะมันทำเป็นแก๊งค่ะ พี่น้อง มันทำเป็นแก๊งนะคะ ตำรวจก็จับมันนะคะไปโรงพักโน่นนะคะพี่น้อง คลิปนี้ณดาก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้อง เนี่ยณดาก็จะมาบอกพี่น้องว่าวันนี้ณดาไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ หรือว่าช้าหน่อยอะไรแบบนี้ก็อย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยวถ้าว่าณดามาแล้วณดาถึงกรุงเทพแล้วอะไรแล้วณดาก็ จะได้ตอบคอมเมนต์นะคะ พี่น้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ